สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นมนต์ดำนะคะ ตัวเล็กๆที่เขาเสกมาจากเศษผ้าหรือว่ามันตกหล่นนะคะ อันนี้ก็เขามาโยนไว้นิดนึงนะคะ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันคงไม่มาได้เองนะคะ ก็หากบางคนอาจจะอยู่ๆก็รู้สึกว่าท้องอืดนะคะ หรือท้องโต หรือว่ารู้สึก เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว หรือว่า ขี้เกียจ หรือว่าปวดขานะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะ สะกดแล้วก็ใช้คาถาบทไหนนะคะ อันนี้ก็เจอในที่ทำงานนะคะ คือจริงๆแล้วมันเล็กมากจนไม่น่าเชื่อว่าจะจะมองเห็นนะคะ แต่ด้วยพลังงานของเขาอะค่ะ เขาก็จะมีพลังงานที่ทำให้เรา ดูนะคะ ก็ ยังไงก็น้ำมนต์ก็ได้นะคะ หรือสวดมนต์ก็ได้นะคะ ก็ช่วยบรรเทาได้ ขอบคุณที่เข้ามาดูมาชมนะคะ ขอบคุณทหารสวรรค์ทุกท่านที่มาช่วยนะคะ อันนี้ก็เล็กๆในวงนี่นะคะ เขาโยนชิ้นนิดเดียวค่ะ มองแทบไม่เห็น แต่ว่าบังเอิญเขามีพลังงานนะคะ พลังงานที่เขาเรียก เหมือนที่เสาสะพานนะคะ คนอื่นไม่เห็นนะวิ่งกันทุกวันเลยรถ วิ่งผ่านวันหนึ่งหลายพันคันเนาะ แต่มาสะดุดที่เรียกหนูนี่แหละนะ โชคดีทุกคนนะคะ ปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ